ผมไม่ได้เป่าอยู่
เอฟ ซี มารอถ่ายรูปกับน้องนะคะ
บอเป็นยังครับมันดมมือซื้อก็ได้
บ่เป็นหยังหรอกบ่เป็นหยัง
โบโบ
เอิ้นเอิ้นโดโดเอิ้นเอิ้นเขาโดโดกันแล้วเดี๋ยวครับ
โด
ดมมือซื้อดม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 
ดมซื่อๆค่ะ
ก
อ่า
มารอบแรกหลานนอนอยู่ ขอจับมือหน่อยๆหลาน
ขอจับมือหมา
ฟังนะลูกนะ สวัสดีครับเลยครับขอนแก่นเลยครับผมสวัสดีครับ สบายดีนะครับ พี่เพียน ติดตามติดตามทุกคนนะ
เราเป็นโรคเหรอ ไม่ยังไงเราเป็นมัน ไม่น้อย
รถสวัสดีครับ
รถไปได้โตเลย มันสิรถไปได้โตเลย
ได้เอาพวงมาลัยให้น้อง
ฮะ
พวงมาลัย
ไหน
พวงมาลัยอยู่ในตู้เย็น เอาไฟดับบ่ เอาคือจะแงตีอยู่กับไฟมันคือดับ ไฟดับได้เนี่ย
เขาเขามาเอาขั้นอ่าวโล่งเขาเห็นงานอยู่
เดี๋ยวก็เอาลูกหรือเปล่า
บ่พัดลมแอร์ยังยังติดอยู่เมืองแอร์ไฟดับ
ไฟดับ
อ๋อนี่ก็ใส่ตัวระบายความร้อนจะทำงานอยู่
อ๋อตัวระบายความร้อน ไม่ได้ล้างเด็ก
ออกมาจากขอนแก่น
อุ้ยหาเก้าอี้เพิ่นนั่งในเอียง
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพอไปกลับเลยดอกมามาแต่มื้อเช้าเลยหลานนอนมามาบ่ทัน เลยเลย มากันไป มาเดี๋ยวมาของ
อ๋อมาไล่พวกนี้ของเพิ่นมา
มือหมานี่หลาน ตามด้วยดังๆเป็น อันใดที่ ตามที่ตามน้องมาตลอด ที่ตามตอน อ่ามันเด้งออกมาไอ้ตอน น้ำเย็นน้องไล่สด แบบ เห็นน้องน้อยๆมีโมเจ็ดคนกับเบิ่งแล้ว แต่บ่รู้ว่าเป็นน้องตอนมาถึง พ่อมาบางพอ น้องคนนี้ด้วย ตกใจ
เอามาอะไรมาหายมัน
เบิ่งเบิ่งน้องเขา ทุกมือบ่มีมือใดบ่เบิ่ง โอเคครับขออนุญาตครับครับ
ครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยอยากจับมือพี่เขาพี่ขอขอพี่เขา
ครับ
ให้น้องจับมือนะ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> กระโดด
โอ้ยดีใจไหมโดดดองดอง
กระโดดบักสูงหนึ่ง ค่ะ
ครับอะไรครับผม
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้า
กระโดดบักสูงหนึ่ง เป็นปลื้ม เพิ่นเป็นเขินๆค่ะ อืม เขิน เห็นพี่อุ๋งอิ๋งแล้วเขิน
มือแรงอะไรสดบ่
ส่ง เอฟซี
เป็นไง จะเป็นจังไงเนี่ย
จากขอนแก่น <laughs> น่ารักค่ะ น่ารัก บรรยากาศอบอุ่น จากอากาศบรรยากาศร้อนกลายเป็นอบอุ่นค่ะ
เอาอันอันอันไปเอารูปเราบอก ไปเอารูปเราบอกไป ยังเอาถ่ายคลิปเลยว่า
อ๋อลูกอันอันนั้น
รูปนั่นไปกุ้งดิ รูปที่ปากมากแหม
เอเพิ่นบอกว่าไปเอาลูกอยู่ใส่
เอา
มาแล้ว
เขามาพักแรมอยู่นี่
เอา ไฟดับ
ไฟดับ
ไปว่าที่ไปเอาไหม
เอาตัวอันแบ๊กอันนี้แกมานั่งบอก
ไฟดับ ไปเดี๋ยวไปส่ง เอานาน่าเอาค่าน้ำมันให้เราบ่
ไปดิ
บอก
เฮ้ย เอาให้แล้ว
นะ
นะ เฮ้ย ให้แล้ว
โทษเลย
ไม่หน่อยจะเมื่อยบ่
ให้บ่าวโทนไป
คนลงความอ้วนเลยเด้อสิบอกให้
ส่งเสื้อนะคะ
นอนแล้วเนาะ
เพราะว่า
ไปเขาเฟรมน้ำ
น้ำมัน ที่บ่าวโทน
เอ้
น้ำมันที่บ่าวโทนเติมไว้
ย คุณ
ป้านาง
มันสุกแต่ว่าพ่อไม่รู้มันอร่อยหรือเปล่าห้ามด่าเด้อห้ามด่าคนเอามาให้ด่าคนคนขาย
เสียบเลยครับ เสียบใส่พัดลมเลย
อืม
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
มันสุกหรือมันเน่า
พิสูจน์หลักฐาน
โอ้มันสุกไป
สุกแล้วสุกแล้วป้าของมาแต่ปากซอยพุ่น
มันสุกหรือมันเน่า
เมียนอยู่บ่
อุ้ย
นี่คอยจองเบิ่งว่ามันสุกเด้อ
ไปดิ สุกไหม
มันไม่สุกนะ
เพราะว่ามันตอบว่ามันสุกไม่รู้มัน
มื้อน่ะ
ย่านมันย่านมันบ่สุกเพิ่นดังไฟเผาเอาตัวก่อนเพิ่นเอามา
ไอ้ทอดโลด
อื
ก่อนเพิ่นเอามาเพิ่นดังไฟเผาเอาเด้เอาปีบคุ้มไว้แล้วก็อบคือไก่นี่
ม
เอาอีกแล้วบทบทท่านเช่าอีกใช่อีกแล้ว เอาจะใจได้ก่อน
มึงมึงมึงเนี่ยนี่ไอ้จอหุ้งหัวยางดีหุ้งข่อยบ่สุก
นี่พัฒนาขึ้นสุก
เราเบิ่ง
เอาอีกแล้วอุ้ยเอ้ยบ่แล้วดอกมือ
หนาว่าท่านได้สุก
ว่าความอ้วน
เอาอีกแล้วพี่น้องอ่ะรอบที่สองเอา
คิดว่ามันสุกอะไรดี
นี่บ่
อืม
รอบที่สองเอา
สุกแล้ว
ให้เด้อพี่น้อง
โอ้ยหนาเนาะ
<coughs> เบาโทน
เล่นกันนี้
แบกกระสอบเสื้อสิไปส่งเมื่อกี้ล่ะ
เบื้องหน้าแล้วเลย
เพื่อ เอฟ ซี จะได้ใส่เสื้อไวๆ
ถ้าจะอยากเห็นได้ไม่ทางเดียวหน่อย ใส่โดดหน้า
เออแม่จะไปหน่อย
เย็นเลย
ผู้ใดมี ลูกสาวงามๆ
มีไฟฝ่าดิ
ใจดีๆกับ
เรื่อง
ติดต่อให้ร้านไส้ปะนางเนี่ยเด้อค่ะเด้อ
ตึก
<laughs> เอาบัง
ติดต้องติดต่ออะไร
ติดต่อมาทางป้านางก็ได้ค่ะ เดี๋ยว จากได้ร้านไผ่บ่บ่งามก็บ่เป็นหยังอะขอให้ใจดีนะจิตใจดีช่วยกันทำมาหากินค่ะ
แมนบอไม่ไปตัวเขา
ช่วยกันทำมาหากินนะคะเด้อมาเบิ่งมาแย่งร้านป้านางค่ะ
กบแดน
ได้ได้ได้เอาบังนี่จำดึกรางวัลที่หนึ่งปีละเทือ
หัวไปเลยๆไปไปหาเงินได้ปีละหกล้าน
เอา
โอดโห
เอาเอามาอีกแล้วกบตัวนี้มาอีกแล้ว สู่ชีวิตเนี่ย
กบตัวนี้มาดูดู
มาอีกแล้ว กบตัวนี้มาอีกแล้ว เอาพัดลม
มีทำได้นั่นอยู่เดี๋ยวจะเห็นหนูอยากกินเด้อ
คาถาอุ๋งอิงขอให้ขายรถได้สำเร็จครับ
สำเร็จปะ
สำเร็จแล้วมาลัยน้องห้าพันบาท
มาเลยน้องห้าพันค่ะ
ที่ลายก็ไปเลี้ยนหนีกบกบเลี้ยนอะไร
พ่อกระชัยมาเลยน้องหาพัน
โอ้ย
ขายรถได้สำเร็จ
ท่องคาถาอุ๋งอิงขอให้ขายรถได้ ขายรถได้สำเร็จ มาลัยน้องอุ๋งอิงห้าพันบาทนะคะ เดี๋ยวส่งสลิปให้แม่หน่อย
ว้าว สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่พูดที่หลักขอบคุณค่ะเห็นไหมจากจากบ้านแอบฮักพ่อผู้กองแรกแม่ครูกุ้ง
ลูกสาวเพิ่น
เนาะตายาหายไหม
นี่แม่หน่อยเต้นน่ารัก
กี่กระตือกร้ายหายเนาะ
นะฮักดิถ้าเต้นเนาะ
ท่องคาถาองค์อิงแล้วก็ขายรถได้สำเร็จค่ะ ให้มาไล่อีหลาหาพันค่ะ
สุบะ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ เอฟ ซี น่ารักมาก ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ support
เรื่องที่จะเกียรติป่ะนี่
ด้วยสิเกียรติ
ลูกสาวแห่งชาตินะคะ
เกียรติว่าจากจันทร์
อีหลาหน่อยน้องอุ๋งอิง
เสริม
นี่ค่ะ
แม่แม่ใช่ซื้อไปเหยียบขี้ไก่มาน่ะมองตีนนั่นน่ะมองตีนมึง
เหยียบไกลๆเป็นหน้าที่ของเครื่องเครื่องซักผ้านะ
ขี่
ขี่แม่
บ่ยามไปทางนั้นขี่กล้วยเด้
ต้องไปนั่งมอง
มีลมให้ด้วยป่ะ
นั่งมองคู่สาแม่หน่อย
ใจขาดต้นเลยเดียว
ตอนนี้กบกำลังอาละวาดครับตรงนี้ เดี๋ยวแรกกบกับควบดันขืน
ลดความอ้วนไปในตัวเลย
อย่าจมมาเมียเด้อบนแรงด้วย
จะลายไขมัน
เมื่อยเลยนะ
ขอบคุณครับทีมหลังบ้าน
จำตู่อบนะคะ
อยู่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองกินดู
ขอบคุณค่ะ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 โอ้ยดี
หวานปะ
ท่าเต้น
มากโอ้ยแอลดีค่ะหน้าแดงดักเฮ้ย
เขาอยากกินแนว
ท่าเต้น
ตึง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 
แบบว่าโอ้มันห่อนนะ
ตึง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 โอ้ยเต้นแบบโลโซ่เลยว่ะตึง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 เออ
บ่มันร้อนมากกว่า
ถือเป็นลมกัก
กบกินทุเรียน
กบกินทุเรียนอ้าว
นี่นี่
โอ๊ย
นี่ นี่
กบกินทุเรียน อืม พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มันสูงเลยติดทุเรียน
มันสุกแล้ว อันนี้ก็หาด้วยสุกคุยมาหาดีสุดแล้วมาให้เจ้ากิน
อืมศรีสะเกษสร้างบ้าน
มันหวานบ่เอามากินได้ด้วยบ่
เอาทุเรียนมา
มันเหม็นทั้งในนั่งในได้จริงบอบอออกเด้
ให้ลูกสาว
มีปาก
ไปหน่อย
นะคะ
ไอ้กิน
เป็นลมเด้ เอาเอา เอา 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 เอาเอาเอา
สำหรับคลิปนี้สำนี้ก่อนค่ะ
เออมันก็ดีตรงนี้เนอะมันก็มีของพัดลม
สอนเบิ่งโฆษณาให้นำค่ะ กำลังใจทีมหลังบ้าน <laughs> ดาก <laughs> ดาก
เอา
<laughs>
เอาแม่กับลูกไปที่นี่
แม่กับลูก พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
น่า